มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ สำหรับอังกฤษเมื่อคืนนี้ ห้าเก้าเก้าห้า ไปร้อยต้องขออภัยนะครับ ถามว่าเจ็บใจไหมก็ เจ็บใจ เจ็บใจมากครับที่ไม่เจาะไม่มานะครับ เด่น ห้า ไปร้อยครับ ต้องวิ่งวัวรุ่นล่างก็รอดนะครับ ถ้าเจาะอย่างเดียวลูดเลือรูดต้องขออภัยครับ สำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้เปิดที่บวกครับ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด ครับ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด เด่นสุดที่จับได้คือ ชอบ เก้า ก็ชอบ ชอบ สี่ ก็ชอบ เด่นสุด เก้า ครับ วิ่งวัวรุ่นล่าง เก้า นะครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ สามคู่ที่ชอบนะครับ สามคู่ที่ชอบก็จะมี ศูนย์ เก้า เก้า สาม จับที่บวกนะครับ จับที่บวก เก้า ห้า เก้า แปด ครับ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด ครับผม มาศูนย์เข้าไปครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด ครับ ได้ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับ สวัสดีครับผม